ZAAB TODAY
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้คุณผู้ชมช่วยดูกันหน่อยว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันเป็นกลโกงของแม่ค้าขายลูกชิ้นหรือเปล่า หรือมันยังไงกันแน่ มีคนไปซื้อลูกชิ้น
ค่ะ
ไม้ละสิบบาท ก็บอกแม่ค้าว่าเอาสี่ไม้นะ
ค่ะ
สุดท้ายเวลาจะจ่ายเงินแม่ค้าบอกห้าสิบ
อ้าว
คนซื้อบอกอ้าวก็ไม้ละสิบซื้อสี่ไม้ก็สี่สิบ
ก็ต้องสี่สิบ
แม่ค้าบอกเปล่าห้าไม้อ่ะเดี๋ยวลองไปดูไปดูว่ากลโกงของแม่ค้าหรือไม่ตั้งคำถามเอาไว้นะไม่ได้ไปกล่าวหาเขานะอ่ะลองดูค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
กลโกงแม่ค้าครับ ถ้าเกิดมองอย่างเงี้ย มองยังไงยังไงมันก็ห้าไม้ใช่ปะแต่จริงๆผมหยิบมาแค่สี่ไม้ดูดิ แต่ดันเสียบไม้มาอันหนึ่งอะสองอะสองไม้ ดันเสียบไม้มาชิ้นหนึ่งอะสองไม้ ถ้ามองอย่างเงี้ย ยังไงยังไงก็ห้าไม้ จะคิดเทิร์นห้าไม้เหรอครับ ดีนะผมตาไว เนี่ยสี่ไม้แต่เกือบโดนจ่ายห้าไม้
ถ้าดูเฉพาะไม้ก็ห้าไม้แหละ แต่มันมีอยู่ไอ้ไส้กรอกใช่ไหมที่เอาสองไม้ไปเสียบอยู่ในชิ้นเดียวอะ <laughs> เนี่ย
แต่พอพอมองในถุงถึงจะเห็นนะ แต่ถ้ามองเรามองด้านแบบด้านข้างยังไงก็ห้า
ใช่ แล้วแม่ค้าก็ยืนยันว่าห้าไม้ก็ต้องห้าสิบแต่จริงๆตัวลูกชิ้นตัวไส้กรอกมันคือปริมาณคือสี่ไม้ไง
อืม
คุณผู้ชมว่ายังไงอะทำยังไงดีอะแบบเนี้ยคนโพสต์เขาก็เลยตั้งคำถามว่ามันผิดพลาดตรงไหนหรือผมเข้าใจผิดเอง ห <laughs> รือยังไงด้วยความที่ว่ามันก็ไม่ใช่เงินเยอะเงินแยะอะไรแต่มันเสียความรู้สึกว่าเราตั้งใจจะไปอุดหนุนเนาะใส่กรอกเอ้ยลูกชิ้นเอ้ยอุดหนุนแม่ค้าเนาะแต่พอแม่ค้าทำแบบนี้แทนที่เราจะไปซื้อในครั้งต่อไปว่าเอออร่อย
อืม อืม
เดี๋ยวซื้ออีกดีกว่าเจอเมื่อไหร่ก็จะซื้อเจอเมื่อไหร่ก็จะอุดหนุนแต่พอเจอแบบนี้ต่อให้อร่อยขนาดไหนอะก็ไม่อยากจะอุดหนุนแล้ว
ค่ะ อืม เราไม่แน่ใจเจตนาเนาะ
อ๋อ ใช่
เออ
แม่ค้าบอกว่าอ๋อก็ไม้มันอ่อนเลยต้องเสียบแบบสองไม้เพื่อประคองลูกชิ้น
ก็เท่ากันเลยนะ
<laughs> ไม้มันอ่อน
ก็เท่ากันนะ
แต่ถามแม่ค้าก่อนว่าแม่ค้าคิดราคาตามไม้เหรอมันไม่ใช่คือตัวลูกชิ้นเหรอปริมาณลูกชิ้นป่ะ
ก็คือรับไม้เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสิบเอาไปเราอ๋อเมื่อกี้หนูหยิบไปห้าเหรอโอเคบางทีคนไม่ได้ดูละเอียดอะ
อ่า
แล้วกลับบ้านนี่ก็ยังไม่รู้นะเพราะเป็นอะไรรู้ว่าเวลากลับบ้านชอบจับถุงแล้วแล้วก็รูดออกใช่เพราะไม่เอาไม้แหลมมากินไง
รูดออกใช่ไหม อืม เนี่ย
อาจจะโดนไปบ้างแล้วก็ได้นะ
หรือหรือยังไงหรือแม่ค้าแบบเผลอเลอคลาดเคลื่อนไม่ได้ตั้งใจที่จะโกงหรอก
เราไม่รู้ อ่ะคิดในแง่ดีพวกเราเป็นโลกสีชมพูพวกเราคิดในมุมทุ่งลาเวนเดอร์อยู่แล้วแม่ค้าไม่ได้ตั้งใจ
อืม อ่า
หรอก
พลาดแม่ค้าพลาด
พลาดต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
อ่า
อืม
เดี๋ยวให้ลูกค้าย้อนกลับไปหาแม่ค้าเจ้าเดิมไปถาม
เชื่อป่าวว่าเนี้ยเคยเป็นมุกที่เวลาเล่นในรายการนะ เล่นเป็นแม่ค้าไงซื้อกี่ไม้เอาเอาเลยสองไม้
เออ
ก็มีไม้เดียวแหละแต่แบ่งแบ่งเป็นสองไม้
อา
ไม่คิดว่าจะมีจริงในชีวิตชีวิตจริงด้วย
มีมีอยู่จริง
เออ
เออโถ
อ่ะอ่ะดูกันให้ดีกันละกันเดี๋ยวนี้คือพอมันมีโลกโซเชียลเนาะเราเห็นกลโกงหลายอย่างมากเลยเออไปชั่งแล้วเอาออกบ้างละ
ค่ะ เออ ใช
เปลี่ยนถุงบ้างละแบบทำเป็นหั่นแล้วก็หล่นตะกร้าบ้างละอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูให้ดีกันละกัน
่ อืม
แต่ทางที่ดีนะ ใจของคนรักบริการนะแม่ค้าพ่อค้าทั้งหลายขาสุจริตเนี่ยอยู่ได้นาน
ใช
เชื่อไหมว่าถ้าโกงทุจริตเนี่ยเหมือนกรรมมันตามสนองนะ
่
มันจะอยู่ได้แป๊บเดียว
อืมจริง
อืมเอายาวๆดีกว่า
จริง
ระยะยาวนะจ๊ะอ่ะเรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่หนุ่มคนหนึ่งเขาเห็นแล้วกุมขมับเลยเพราะไปเจอคู่หนึ่งเขาพอดรักกันต่อหน้าต่อตา
อืม
ต้องเอาน้ำสาดไล่
ไม่ไปด้วยนะ สนุกกว่าเดิมอีก <chuckles>
ตอนแรกไม่ยอมไป แต่สุดท้ายก็ต้องยอมไป แต่ไม่ใช่คนนะ เป็นเจ้าสัตว์ชนิดนี้ไปดูกันค่ะ
มันใช่ เฮ้ยมันมันมันไฟกันหรือมัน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 จีบกัน จีบกันดีอย่างเงี้ย ไปทำกันที่อื่นได้ไหมนั่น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  เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไปทำอะไรกันที่อื่น ไป โอ้ย เอาน้ำก่อน
โอ้ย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 คุณผู้ชม นึกว่าตัวเล็กๆ เพิ่งเห็นภาพตามคุณผู้ชมพร้อมกันนี่แหละค่ะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก โอ้โห ผู้ใช้ TikTok นะคะ ใช้ชื่อว่าเอมฟรายเดย์นะคะ โพสต์คลิปนี่แหละ เขาจะออกไปทำงาน ได้ยินเสียงรั้วเนี่ยมันดัง ก็เลยไปดูเจอตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่สองตัวค่ะกำลังพอดรักกันไปมา แต่เอาจริงๆนะ เท่าที่เคยเห็นมาอย่างนี้เขาไม่ได้พอดรักนะ เหมือนสู้กัน
อืม เดี๋ยวมันจะมีจังหวะเหมือนกับยืนทั้งคู่อะ <chuckles> แล้วแบบประกบแบบ
เอ อ
เออ
เหมือนกอดยืนกอดกันไง
เหมือนยืนกอดกันน่ะ
เออไปแต่ไม่ใช่แต่จริงๆสู้กันนี่มีมีน้ำฉีดเห็นไหมเอาน้ำฉีดเอาน้ำฉีดรั้วเนี่ยพังเลยคุณผู้ชมเพราะเป็นรั้วไม้อะเนาะ
นี่ ๆฉีดน้ำ รถจักรยานยนต์เกือบพัง
เออเอาน้ำฉีดใส่ยังไม่ไปนะมันคงรู้สึกโอ๊ยเย็นสบายดี
อืม
นี่เมืองไทยถือสงกรานต์อีกแล้วเหรอเนี่ยเจ้ามนุษย์
เออเนี่ยๆจังหวะยืนเห็นไหมน้องชมพู่
เนี่ยเนี่ยเหมือนพอดรัก
อา
แต่เขาสู้กันนะเออพอสักพักหนึ่งเจ้าสองตัวนี้ก็เลยมุดหนีเข้าใต้ท้องรถค่ะเพื่อไปยังใต้ถุนบ้านลงไปในบ่อน้ำเป็นลำดับต่อไป
อืม
อ้อมหลังบ้านกลับไปรังเดิมเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อหนึ่งปีก่อนคุณผู้ชมก่อนที่พี่คนนี้เขาจะปลูกบ้านหลังนี้บริเวณนี้เคยเป็นบ่อปลาเก่าหญ้าเยอะนี่ขึ้นรกไปหมดเลยเขาคาดว่านะเจ้าตัวเงินตัวทองเหล่านี้คงหนีจากการถมที่แหละแล้วไปทำรังอยู่ใต้ถุนของตัวตึกข้างๆกำแพงบ้านช่วงแรกเขาก็สังเกตนะรั้วบ้านเขาอะแตกร้าวคือบ่อยมากจนกระทั่งเห็นตัวเงินตัวทองเนี่ยผลัดกันเดินวนเวียนอยู่แถวบ้านไม่ซ้ำหน้าบางทีบางวันนะแดดดีๆออกมานอนอาบแดดชิล
<chuckles> เออ ใช่ เขาชอบอาบแดด
อาบแดดหน้าบ้านชิลเฉยนะคะก็เป็นไปได้นะคุณผู้ชมเจ้าของโพสต์บอกว่าไม่คิดจะจัดการหรือว่าทำอะไรกับตัวเงินตัวทองพวกนี้แหละคงปล่อยไปตามธรรมชาติแต่ก็จะหาวิธีนะป้องกันบริเวณกำแพงแล้วก็รั้วเนี่ยไม่ให้พังอีก
อื
ซึ่งบ้านเลขที่ของหลังนี้
คนถามว่าเลขที่เท่าไหร่
มีในไลฟ์สดถามมาอ่ะเดี๋ยวเราหาข้อมูลให้แล้วนะคะเออทะเบียนบ้านเก้าสี่เก้าค่ะ
อ่า
เก้าสี่เก้าแต่จริงๆนะในแหล่งที่มีงูแบบในเป็นดงป่าเก่าเนาะหรือว่ามีตัวเงินตัวทองอ่ะเขาถึงบอกว่าเวลาสร้างบ้านเดี๋ยวสร้างให้ใต้บ้านเป็นโพรง
อืม อ่า
ควรจะถมให้หมดหรือว่าทำฝาปิดให้มิดเพราะไม่งั้นงูก็จะเลื้อยไปวางไข่หรือเจ้าตัว่เงินตัวทองก็จะเลื้อยลงไปนอนแล้วขนาดเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตอนเล็กๆไม่มีปัญหาพอตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาจะทำผลต่อโครงบ้านละ
ใช อืม ใช่
อืมเพราะเมื่อก่อนบ้านผู้ก็เจอบ่อยเพราะบ้านผู้ยกสูง
อ่า
ด้านใต้เป็นโครงแล้วยังไม่ได้เอาตัวฝาตัวอะไรมาปิด งูตัวเงินตัวทองมา เดินเล่นกันเพียบเหมือนกัน
เขาชอบเลยอ่ะ
เขาชอบแล้วพอตัวใหญ่ขึ้นแต่ใหญ่ขึ้นมันมีผลก็เลยต้องเอาช่างมาปิดก็ไม่เห็นอีกละ
อ่า อืมแล้วจริงๆแล้วคือเขาก็กลัวคนนั่นแหละ
ใช่
แต่ถ้าเกิดเขาตกใจอ่ะแล้วเวลาเขากัดอ่ะอันตรายมากนะเพราะว่าน้ำลายเขาอ่ะมีเชื้อแบคทีเรีย
ถูกต้องแล้วถ้ายิ่งบ้านใครมีบ่อปลาอะอย่างบ้านผู้เลี้ยงบ่อปลารอบเลยเขาก็จะมากินไงเป็นอาหารเขาก็ทิ้งตัวน้องไว้กัดหัวน้องไป
อืม อืม อ่า ใช่เคยไปทำสกู๊ปข่าวสวนลุม
อืม
ตัวเงินตัวทองเยอะมากคือแบบ
สวนลุมเยอะจริง
เยอะมากที่ทำเนียบรัฐบาลก็จะมีคูน้ำก็จะมีตัวเงินตัวทองขึ้นมาบ่อยมากสภาเก่าสภาเดิมก็มี
อืม อืม อ่ะแต่จริงๆเขาไม่ทำอะไรเรานะ
เขาไม่ทำอะไรเขากลัว
ก็ปล่อยไปอืม
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูภารกิจนี้กันหน่อยค่ะเป็นภารกิจของคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขนะคะได้ลงพื้นที่ค่ะเพื่อศึกษาดูงานการจัดระบบบริการสาธารณสุขที่จังหวัดราชบุรีและเพชรบุรีไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษกันนะคะ
ค่ะ
นายแพทย์เจตศิรธารานนท์ประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขพร้อมด้วยรองประธานคณะกรรมาธิการกรรมาธิการและผู้ชำนาญการประจำคณะกรรมาธิการลงพื้นที่ศึกษาดูงานการจัดระบบบริการสาธารณสุขในพื้นที่จังหวัดราชบุรีและจังหวัดเพชรบุรีเมื่อวันที่ หก และ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สำหรับภารกิจในวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ลงพื้นที่ไปยังโรงพยาบาลราชบุรีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหินกอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โดยเวลา เก้านาฬิกา นายแพทย์เจตศิรธารานนท์ ประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขและคณะได้เดินทางมายังโรงพยาบาลราชบุรี จังหวัดราชบุรี โดยมีแพทย์หญิงปาจรีอารีรบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดราชบุรี นายแพทย์ณรงค์เห็นประเสริฐแท้ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรี พร้อมด้วยผู้แทนสาธารณสุขอำเภอในพื้นที่จังหวัดราชบุรีให้การต้อนรับและร่วมหารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดระบบบริการสาธารณสุข ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกา คณะกรรมาธิการได้เดินทางมายังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหินกอง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่ยังไม่ได้ทำการถ่ายโอนภารกิจไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีขนาดเป็นรพสตระดับ แอล ซึ่งหลังจากการประชุมหารือร่วมกับเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว จากนั้นคณะกรรมาธิการได้เยี่ยมชมการบริหารจัดการและการให้บริการของรพสตหินกอง ในการให้บริการสาธารณสุขปฐมภูมิแก่ประชาชนในพื้นที่ด้วย ภารกิจในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงพื้นที่ณโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวสะพาน อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี โดยช่วงเช้า นายแพทย์เจตศิรัธรานนท์ ประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขและคณะ ได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรี อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรี รวมถึงผู้บริหารและบุคลากรด้านสาธารณสุขให้การต้อนรับ ก่อนจะบรรยายสรุปและหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในประเด็นเกี่ยวกับนโยบาย สามสิบบาทรักษาทุกที่ จากนั้นช่วงบ่าย คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภา ได้เดินทางลงพื้นที่ณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวสะพาน อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี โดยมีผู้บริหารและบุคลากรด้านสาธารณสุข และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ พร้อมบรรยายสรุปและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับความคืบหน้า และผลการดำเนินงานถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งพบว่ามีปัญหาและอุปสรรคจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ยังขาดแคลน และความชัดเจนจากฝ่ายนโยบาย ตลอดจนผลกระทบทางกฎหมายจากการดำเนินงาน การลงพื้นที่จังหวัดราชบุรี และจังหวัดเพชรบุรีในครั้งนี้ของคณะกรรมาธิการสาธารณสุขทำให้ทางคณะกรรมาธิการได้รับทราบข้อมูลและข้อเสนอแนะ รวมถึงประเด็นปัญหาการจัดระบบบริการสาธารณสุขในพื้นที่ของทั้งสองจังหวัด ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมาก โดยคณะกรรมาธิการจะได้นำไปสู่การมีข้อสังเกตต่อรัฐบาลตามกลไกของวุฒิสภาต่อไป
นี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะกับภารกิจนี้นะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเบรกแป๊บหนึ่งนะช่วงหน้ามาดูข่าวเบาสมอง เคยได้ยินคำนี้ไหมกล้องใครคนนั้นรอดอ่ะ
<chuckles> มันต้องเป็นอย่างนั้น
อันนี้เกิดขึ้นจริงๆกับโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ